สวัสดีครับ พบกับผมไทม์เมอร์กับช่อง TIMEกระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมไปชม #เข้มAndWoodyshow นะครับ ใช่แล้วครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ พี่เข้มหัสวีร์เรานะครับ ได้เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ซึ่งออกอากาศ ประมาณช่วงที่ 4 ช่วงที่ 5 นะครับ ของรายการ Woody Show นะครับของ รายการของ พี่วูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดานะครับ เรียกได้ว่าเมื่อเทปนี้ออกอากาศไปนะครับ มีชาวด้อมของเรานะครับรีทวิตกันเป็นแสนกว่าทวิตกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากระแสมาแรงสุดๆเลยนะครับกับ Woody Show ในเทปนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้กระแสแรงมากกว่าเดิมนะครับ พี่วูดดี้ควรที่จะ พิจารณานะครับ ที่จะเอาน้องมุกดานรินทร์รักษ์นะครับมาประกบคู่กับพี่เข้มหัสวีร์เราในเทปหน้านะครับ รับรองว่าการรีทวิตนี้นะครับ จะ ถล่มทลายเป็นแสนๆกว่าทวิตยิ่งทวีคูณเลยนะครับ อันนี้ผมการันตีได้เลยว่าชาวด้อมเข้มมุกเรานะครับ ทำได้อย่างแน่นอน ก่อนที่คุณผู้ชมนะครับจะไปชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง TIMEกระแสของผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ มารับชมทวิตนะครับ Twitter นะครับกับ #เข้มAndWoodyshow กันเลยนะครับ กับทวิตแรกนะครับ CH7HD Drama Society นะครับ Woody Show วันนี้รอฟังคำตอบเมื่อเข้มหัสวีร์โดนยิงคำถามถึงสถานะกับมุกดานรินทร์รักษ์จนเข้มเขินหนัก ก่อนสลับโหมดมาอึ้งเมื่อหนุ่มกะลา ศิลปินในดวงใจของเข้มมาร้องเพลงเซอร์ไพรส์ถึงที่ เปิดรอเลยช่อง 7 SD กด 35 CH7 HD Star CH7 HD Drama Society #KemAndWoodyshow นะครับ ซึ่งผมเชื่อนะครับหลายๆคนที่เข้ามาชม คลิปของช่อง TIME กระแสนะครับก็ต้องได้รับชม เทปนี้ที่ออกอากาศไป เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็ให้กดไปรับชมที่ช่อง Woody Show ทาง YouTube ได้เลยนะครับซึ่งพี่ Woody เรานะครับก็ได้นำเอามาออกอากาศย้อนหลังให้แฟนๆได้ฟินกันเลยทีเดียวนะครับ คุณร่ำไม่มาก็ต้องมานะครับทวีตว่า ฉันคือรักพี่หนุ่มกะลาตั้งแต่พี่เขาไปสตูลทัวร์ที่โรงเรียนพี่หนุ่มน่ารักมากคอนก็สนุกมากถามว่าตอนนั้นที่ฉันหวีดพี่หนุ่มเข้มอายุเท่าไหร่ บ้านคนรักเข้มหัสวีร์นะครับเปิดทีวีไว้รอเลยห้ามพลาดจ้าเข้มพร้อมแจกความสดใสแล้วเครดิต LIU นะครับ ต้องขอขอบคุณภาพจากคุณ LIU ด้วยนะครับ มีความเล่นมุกแว่นกันด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามย้อนหลังนะครับไปติดตามได้ที่ วูดดี้นะครับช่องพี่วูดดี้นะครับทาง YouTube นะครับ ซึ่งหาไม่ยากเลยนะครับ เป็น ก็คือจะบอกว่าพี่เข้มเรามาในช่วงเวลาสั้นๆเหลือเกินนะครับตอนหนึ่งก็จะมี5นาทีนะครับอีกตอนหนึ่งก็ประมาณ10กว่านาทีได้นะครับซึ่งสไตล์รายการพี่วูดดี้นะครับก็จะเป็นรายการแบบวาไรตี้ที่หลากหลายนะครับมีแขกรับเชิญมากมายในแต่ละเทปนะครับ ก็เป็นรายการ น้องใหม่สดใสนะครับกับ ซึ่งออกอากาศมาได้ไม่นานนะครับยังไงก็สามารถไปติดตามรับชม วูดดี้นะครับในเทปนี้และก็เทปอื่นๆได้นะครับ รูปเมื่อวานก็เอามาปั่นวันนี้ละรอดูรายการ 5 โมงนะครับอันนี้คุณร่ำไม่มาก็ต้องมานะครับขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับ Panda KM Official นะครับเจ้าหัดเอ้ยช่างเป็นการโดนแกงที่แม่ด้าเขินมากพี่วูดดี้บอกว่าหัดมาถูกทางละสรุปรูปมุกอันเล็กนั่นนะของหัดจริงๆอ่ะแต่รูปใหญ่ไม่ใช่นะแม่ด้าเข้าใจถูกใช่ไหมลูก <laughs> นะครับ Panda KM Official นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับแม่ด้าว่าถุงเท้าพี่หนุ่มกะลาสีสวยมากๆจ้าใช้หัดสนใจไหมเดี๋ยวแม่ด้าส่งไปให้ นะครับ Panda KM Official อยู่แล้วนะครับช่วงถามด่วนตอบด่วนเอ๊ะว่าแต่ทำไมอ่ะแม่ด้าได้ยินเสียงได้ยินชื่อมุกดาบ่อยจังนะ <laughs> แล้วใครกันนะที่บอกว่าหัดบล็อกตาสวยแม่ด้าไม่รู้เลยจริงๆ นะครับเข้มมุก Official นะครับถามเดือดตอบด่วน คัดแล้วคัดอีกคัดทุกอย่างที่เกี่ยวกับตามุกเข้มไหวไหม The Little Bit นะครับมีเวลาให้อยู่คนเดียวด้วยคนที่ชอบรดน้ำต้นไม้เขาบอกกันว่าเป็นคนที่ชอบการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆไม่เร่งไม่รีบแต่มั่นคงในความรู้สึกข้างในแต่ทุกครั้งที่เห็นการเติบโตมักจะมีความสุขและรอยยิ้มเสมอไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม นะครับคุณฟิรอสนะครับบอกว่าฟังรักแรกของน้องแล้วก็เห็นภาพซ้อนทับว่าจะกล้าจีบก็เฝ้ามองเขามาเป็นปีให้คนรอบข้างเข้าหาเปิดทางก่อนเก่งในโซเชียล กับเวลาไม่มี เขาอยู่พอเจอหน้าก็หมาหงอยใส่เขาจนคนลุ้นเชียร์กันเกือบทั้งประเทศอ่ะจนถึงวันเนี้ยมองกลับไปอ่ะมันมาไกลมากเลยนะเรื่องราวระหว่างทางที่เราร่วมเห็นกันมา ก็ไปติดตามรับฟังรักครั้งแรกของพี่เข้มได้ในรายการ Woody Show นะครับ ผมจะเชียร์รายการนี้ออกนอกหน้าซะหน่อยนะครับเพราะผมเป็นแฟนคลับพี่ Woody นะครับเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่ พี่ Woody ออกอากาศทางช่อง 9 อสมทแล้วนะครับกับรายการ Woody เกิดมาคุยนะครับซึ่งจำได้ว่าช่วงนั้นนะผมอยู่สักประมาณม.ปลายได้นะครับ ก็คือติดตาม รายการพี่วู้ดดี้มาตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละเทปมีความแซ่บแล้วก็มีความตรงไปตรงมาเจาะลึก ถึงกลิ่นของ ดารานักแสดงที่นำมาสัมภาษณ์จริงๆนะครับเพราะพี่วู้ดดี้เป็นคนถามตรงตอบตรงนะครับซึ่งเป็นสไตล์ของพี่วู้ดดี้นะครับแต่มาในรายการนี้พี่วู้ดดี้ก็จะมีความแบบสดใสร่าเริงหน่อยนะครับกับทุกๆเทปที่ได้สัมภาษณ์ดาราท่านต่างๆนะครับยังไงก็เชียร์ให้ไป ชมรายการพี่วู้ดดี้นะครับทางช่อง7นะครับวันอาทิตย์Panda KM Official นะครับ หัสวีอย่ายิงหนักหนังสติ๊กโดนแม่ด้านะยิงความรักใส่แม่ด้ามาอย่างเดียวพอ The Moon หัสวีคือผู้ที่แหวกมิติวงการมากทุกวันนี้คือดังมากนะกำลังดังขึ้นเรื่อยๆบางคนที่ยืนอยู่จุดเนี่ยคือเรื่องหัวใจจะไม่ตอบก็ได้แต่คือถ้าเข้มอ่ะมันไม่ใช่ไงเข้มจะตอบทุกครั้งตอบได้ดีมากๆปกป้องให้เกียรติผู้หญิงมากๆจริงใจมากดูจากน้ำเสียงและแววตามันบ่งบอกว่าเขาอ่ะแคร์คนของเขามากมาก คุณลาลี่นะครับบอกอัดสนามข่าวมุกถามว่าเข้มอยากได้อะไรเข้มบอกจะซื้อให้เหรอ มุกบอกไม่ซื้อและแยกย้ายกันมุกไปกินข้าวกับแม่ตอนเย็นฝนตกหนักรถติดมุกขับรถซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์เพื่อนคนนี้ถึงกับเหวอมันดีต่อใจเข้มขนาดไหนไม่ต้องอธิบายเนาะ <laughs>
เฮ้ยเร็วๆดิ ขอบคุณดิ เออยืดอึ้งเลยเว้ย อึ้งเลยเว้ย ฮะ
<laughs> คุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับยิงมาจ้ายิงมาให้เข้าที่กลางใจแม่เลยจ้า นะครับเข้มมุก Official นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับก่อน ที่จะ มีการบันทึกเทปนะครับ นี่ครับ ความสนุกวันนี้เปิดหรือยังเอ่ย ยังไงก็ติดตามรับชม ที่ Woody Show นะครับทางช่อง YouTube ได้เลยKM Story นะครับว่าด้วยเรื่องหัดอยากมีพลังวิเศษอ่ะด้วยการวาร์ปได้วาร์ปไปหาคนที่คิดถึงอ่ะวาร์ปไปหามุกดา <laughs> ถ้าเกิดคิดถึงจนทนไม่ไหวก็ต้องไปอ่ะฮะ หัสวีนี่ไม่เคยแผ่วอะไรจริงๆ บ้านคนรักเข้มหัสวีรายการจบแล้วขอบคุณคุณวูดดี้ที่เชิญเข้มไปร่วมรายการนะคะ @WoodyTalk นะครับเครดิตภาพนะครับ ก็สามารถไปติดตามพี่วูดดี้ทางช่อง Twitter นะครับนี่ครับที่ Woody นะครับ @WoodyTalk นะครับก็จะเห็น อันนี้นะครับซึ่งมีผู้ติดตามเป็น3ล้านกว่าคนเลยทีเดียว ก็ไปติดตามพี่วูดดี้กันเยอะๆนะครับชาวด้อมเรา มาร่วมชมรายการพร้อมติด Woody Show ไปด้วยเลยนะว่าแต่ลูกชายจะมาเบรกไหนอ่ะไม่ได้ตื่นเต้นแล้วเข้ม and Woody Show ยังไม่ต้องติดเข้มมุกนะจ๊ะ รายการของพี่ Woody นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวจะให้ ดูว่า นะครับให้ search คำว่า Woody Show นะครับก็จะเห็น พี่เข้มเรานะครับโผล่มาเป็น ทวิตแรกๆนะครับซึ่งพี่เข้มเรานะครับออกอากาศในตอนที่4กับตอนที่5นะครับของ รายการ Woody Show นะครับก็ไปเปิดรับชมกันได้นะครับ นะครับวินาทีที่หัดถูกเซอร์ไพรส์คือแม่ด้ากำลังซึ้งๆกับเสียงร้องเพราะๆของหัดอยู่พอพี่หนุ่มกะลาเดินออกมาหาลูกชายเท่านั้นแหละแม่ด้าน้ำตาคลอเลยลูกดีใจกับหนูด้วยจริงๆหนูรู้ตัวไหมว่าใครๆเขาก็รักและเอ็นดูหนูมากมายเลยนะลูกดูสายตาพี่วูดดี้ที่มองหนูสิ ซึ่งการเซอร์ไพรส์นี้นะครับเดี๋ยวผมให้ เข้าไปชม พี่ตั้มชินนะครับ พี่ตั้มชินบอกว่าครั้งแรกที่เซอร์ไพรส์หัดสำเร็จซึ่งแผนการนี้น่าจะเป็นพี่ตั้มนะครับร่วมกับพี่วูดดี้นะครับในการเซอร์ไพรส์นี้อย่างแน่นอนนะครับ พี่เข้มเราบอกนี่เป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งแรกเลยนะครับปกติออกรายการไหนๆก็อาจจะรู้ตลอดนะครับมีสคริปต์บอก นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ถูกเซอร์ไพรส์นะครับ นี่ก็ว่าจะไม่มโนแล้วนะบอกว่าเขาหล่อขาเขาอะเซ็กซี่หนวดเขาจักจีเบ้าตาเขาดูดีในกระเป๋าเขามีรูปมาดอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ อยากรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ ไปที่รายการ Woody นะครับ นะครับหัวหน้าแก๊งดีดยางหนังสติ๊กนะครับ skill การยิงหนังสติ๊กนะครับ ขอให้พี่วูดดี้นะครับครั้งหน้าเชิญน้องตะมุกนะครับมาร่วมกับพี่เข้มของเราด้วยนะครับรับรองได้ว่ารายการพี่อาจจะแบบเกิดกระแสถล่มทลายติดเทรนด์ Twitter รัวๆแสนแสนกว่าทวิตกันเลยนะครับ ผมเชียร์สุดๆเลยนะครับนะครับมีมุกดาไปด้วยทุกที่ครับนะครับ ตอน เดี๋ยวไปดูในรายการดีกว่าผมไม่อยากจะ spoil นะครับ ไปดูนะครับว่า รูปภาพทั้งหมดเนี่ย เป็นของพี่เข้มพกมาจริงๆหรือเปล่า อาจจะจริงนะ <laughs> ไปดูกันได้นะครับ คุณมอลลี่นะครับบอก รูปเล็กอะมอดอในกระเป๋ารับว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะแต่รูปใหญ่กับรูปติดเคสโทรศัพท์บอกไม่ใช่ของผมอะยังไงยังไงสรุปว่ามีรูปมอดอติดตัวแต่ไม่ใช่ที่ทีมงานแก๊งใช่ไหม <laughs> นะครับ Woody Show นะครับ 112,000 ทวีตกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูล่าสุดไหมครับว่าตอนนี้มีคนรีทวิตกันเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับดูรูปภาพอันล่าสุดนะครับ ต้องมีคนแชร์ผลมาแน่นอนนะครับ น่าจะประมาณ 100,000 เกือบ 30,000 ได้นะครับ ในการรีทวิตครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นกระแสแบบมาแรงสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงถ้าคุณผู้ชมนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับนี่ครับเนี่ยครับ นะครับ 112,000 ทวีตนะครับ ดูของผมก็ได้นะครับ ดูของ TIMEกระแสนะครับ นะครับ 114,000 ทวีตนะครับ นะครับ มีคนแบบให้เครดิตจากภาพค่ะพาไปด้วยแหละ <laughs> ดูครับตัดต่อได้เก่งมากเลยทีเดียวดูดิครับ นี่ครับน้องมุกดานั่งร่วมด้วยนะครับ สุดยอดเลยเครดิตโดยบายนะครับ โลเจนนะครับ KM นะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกคลิปผมนะครับผมทวิตว่ายังไม่ได้ทำคลิปนะแต่หน้าปกอะคลิปอะเสร็จไปก่อนแล้ว <laughs> ดูหน้าปกคลิปผมครับ คือให้ รูปนะครับมันบอกเล่าเรื่องราวนะครับอย่างที่น้องตะมุกบอก <laughs> ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่อง TIME กระแสนะครับก็รีบๆกดกันเลยนะครับเพราะจะมีคลิปของน้อง เข้มหัสวีร์และน้องตามุกนรินทร์รักษ์นะครับให้รับชมทุกๆเช้านะครับก็ประมาณ 6 โมงถึง 7 โมงเช้านะครับก็จะได้ เห็น ได้พบกับความฟินในทุกๆเช้าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบความฟินกันเพียงเท่านี้นะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดใคร ยังไม่ได้ รับชมนะครับ เทปนี้นะครับก็สามารถไปได้ที่ช่อง YouTube นะครับค้นหา Woody Show กันได้เลยนะครับก็จะเห็นคลิปของพี่เข้มเราปรากฏในคลิปแรกๆเลยนะครับรับรองว่าเป็น ประมาณ 20 นาทีนะครับที่คุณผู้ชมจะต้องฟินกันมากเลยทีเดียวนะครับไปกับพี่เข้มหัสวีร์เรานะครับสำหรับวันนี้กับผมไทม์เมอร์แห่งช่อง TIME กระแสต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ